ผม sit__vlog ผมดีใจมากที่ทุกคนดูวิดีโอนี้อยู่นะฮะ วันนี้นะครับทุกคน ผมก็จะไปในสวนของพ่อ เข้าสวนของพ่อ วันนี้เราจะลองเข้าสวนนะครับ หลังจากที่เราไม่ได้เข้าสวนประมาณ สามเดือนแล้ว ปลูกอะไรบ้างในสวน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้าสวนแล้วนะครับทุกคน ถ้าใครสนใจ ตะไคร้นะครับทุกคน สั่งซื้อได้นะครับ ตะไคร้นี้ตอนนี้รู้สึกว่ายังเยอะอีกนะครับทุกคน หรือว่าใครที่อยู่แถวรือเสาะ และถ้าบาเละนี้ส่งได้นะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูต้นตะไคร้นะครับทุกคน นี่ก็ต้นตะไคร้นะครับ นี่ก็กระเจี๊ยบเขียวนะครับ เยอะนะครับทุกคน ใครที่อยู่แถวรือเสาะ มาสั่งซื้อได้นะครับทุกคน ถ้ามารือเสาะนี้ถามคนอื่นว่าใครที่ชื่อเบมิบาเละนั้นคนรู้จักเยอะนะครับทุกคน ก็ทุเรียนประมาณ สองปีได้แล้วทุกคน กำลังบำรุงต้นอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้ ต้นก็ประมาณ สี่ห้า ปีได้นะครับทุกคน นี่ก็ ตะข่ายหลัง หลังตัดแตงกวาหมดนะครับทุกคน ตอนตอนที่แตงกวาเยอะนะครับทุกคน มันจะแตกยอดไปที่ตะข่ายหมดเลยนะครับทุกคน โอเค นี่ปลูกพ่อผมปลูกเยอะมากนะครับทุกคน ประมาณ หกเจ็ดแถวได้นะครับทุกคน แต่พ่อผมขายหมดแล้วนะครับแตงกวา พ่อไปส่งที่ตลาดเช้านะครับทุกคนที่สถานีรือเสาะใครที่อยู่แถวรือเสาะก็รู้นะครับทุกคน ทุกคนครับ แล้วก็ตอนนี้ เราก็ได้เห็น สวน ที่พ่อปลูกแล้วนะครับทุกคน ก็ตอนนี้เราก็ นั่งเฉยๆนะครับ เพราะว่าวันนี้เราทำงานมาเช้าถึงเย็นแล้วนะครับทุกคน เราก็ร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับทุกคน โอเค ถ้าทุกคนดูคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ